ยินดีต้อนรับคณะกรรมการทุกๆท่าน รับชมการนำเสนอนวัตกรรม หรือวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice โรงเรียนศรีผไทสมัน ตำบลนาบัว อำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ค่ะ ประเภทของนวัตกรรม หรือวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ การขับเคลื่อนกิจกรรมตามนโยบายโครงการพาน้องกลับมาเรียน ชื่อวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การขับเคลื่อนกิจกรรมตามนโยบายโครงการพาน้องกลับมาเรียน ศรีผไทให้โอกาส โดยใช้รูปแบบกระบวนการ STM JIDA MODEL ความสำคัญของวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice โรงเรียนศรีผไทสมัน จัดเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ซึ่งนักเรียนจะมีความแตกต่างกันอย่างหลากหลาย โรงเรียนจึงมีความมุ่งมั่นในการแก้ไขพัฒนา และส่งเสริมนักเรียนให้ครอบคลุมทุกด้าน ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด-19 ที่ผ่านมา และที่กำลังเผชิญอยู่ในปัจจุบันนั้น ส่งผลกระทบทำให้ผู้เรียนจำนวนบางส่วน ได้หลุดออกจากระบบการศึกษาภาคบังคับ และการศึกษาขั้นพื้นฐาน จากข้อมูลการติดตามของครูที่ปรึกษา ในระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนของโรงเรียนศรีผไทสมัน ปัจจุบันปีการศึกษา 2565 พบว่า มีนักเรียนที่ประสบปัญหาการออกกลางคันในกลุ่มรอยต่อ ของการเรียนทั้งชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นและตอนปลาย ด้วยสาเหตุปัญหาจากสภาพเศรษฐกิจ ความจำเป็นของครอบครัว สุขภาพอนามัย ความพิการ ปัญหาการปรับตัวเองในสังคม ปัญหาสภาพแวดล้อมในกลุ่มเสี่ยง โรงเรียนศรีผไทสมัน จึงได้จัดทำโครงการศรีผไทให้โอกาส โดยได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง และได้สอดคล้องกับโครงการพาน้องกลับมาเรียน ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ และกระทรวงศึกษาธิการ เพื่อเป็นการส่งเสริมโอกาสความเสมอภาค และความเท่าเทียมกันทางการศึกษา ให้แก่นักเรียนที่ออกกลางคัน และประสบปัญหาต่างๆ ได้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษาอย่างมีคุณภาพ โดยใช้รูปแบบกระบวนการบริหารจัดการ STM JIDA MODEL ศรีผไทให้โอกาส เพื่อขับเคลื่อนกิจกรรมตามนโยบายโครงการพาน้องกลับมาเรียน วัตถุประสงค์ของการดำเนินงาน 1. เพื่อติดตามช่วยเหลือนักเรียนที่ออกกลางคัน เด็กตกหล่น ประสบปัญหาที่ขาดโอกาสทางการศึกษา ได้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษา และได้รับการศึกษาอย่างมีคุณภาพ 2. เพื่อส่งเสริมช่วยเหลือให้ผู้เรียนได้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษา อย่างน้อยจบการศึกษาในภาคบังคับ รวมถึงการฝึกอบรมอาชีพ และพัฒนาฝีมือ เพื่อให้มีงานทำ มีคุณภาพชีวิตที่ดี และมีภูมิคุ้มกันอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข เป้าหมายของการดำเนินงาน นักเรียนโรงเรียนศรีผไทสมัน ที่กำลังประสบกับปัญหาขาดโอกาสทางการศึกษา ได้รับการติดตามช่วยเหลือกลับเข้าสู่ระบบการศึกษา และได้รับการศึกษาอย่างมีคุณภาพ อย่างน้อยจบการศึกษาในภาคบังคับ หรือได้ศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น รวมถึงการฝึกอบรมอาชีพ และพัฒนาฝีมือเพื่อการมีงานทำ มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีภูมิคุ้มกันอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ขั้นตอนการดำเนินงาน โรงเรียนศรีผไทสมัน ใช้รูปแบบกระบวนการบริหารจัดการ STM JIDA Model ศรีผไทให้โอกาส เพื่อขับเคลื่อนกิจกรรมพาน้องกลับมาเรียน ของโรงเรียนศรีผไทสมัน สร้างตามหลักการของทฤษฎีระบบ System Theory มีส่วนประกอบ 4 ส่วนคือ 1. ปัจจัย Input 2. กระบวนการ Process 3. ผลผลิต Output 4. ปัจจัยสนับสนุน Related Agency ขับเคลื่อนด้วยกระบวนการ PDCA ดังต่อไปนี้ 1. ศึกษาสภาพปัญหาปัจจุบันและความต้องการ 2. ประชุมปรึกษาหรือสร้างความตระหนักให้กับบุคลากร และแบ่งหน้าที่รับผิดชอบตามโครงการ 3. ดำเนินการสร้างนวัตกรรม 4. ดำเนินการจัดกิจกรรมตามวัตถุประสงค์ 5. ผู้บริหาร นิเทศ กำกับและติดตาม 6. คณะครูรายงานผลการดำเนินงานตามระยะเวลาที่กำหนด และ 7. สรุปประเมินผลและดำเนินการอย่างต่อเนื่อง การดำเนินงาน หรือประโยชน์ที่ได้รับ จากตารางแสดงข้อมูลนักเรียนในโครงการศรีผไทให้โอกาส ประจำปีการศึกษา 2562 ถึง 2564 นั้น พบว่านักเรียนที่เข้าร่วมโครงการ มีผลการเรียนจบตามหลักสูตรการศึกษาภาคบังคับ และการศึกษาขั้นพื้นฐานทุกคน คิดเป็นร้อยละ 100 เป็นไปตามค่าเป้าหมายตัวชี้วัดที่กำหนด โดยมีจำนวนนักเรียนได้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษา ในปีการศึกษา 2565 จำนวน 33 คน จากผลการดำเนินงานตามโครงการศรีผไทให้โอกาส เพื่อขับเคลื่อนกิจกรรมพาน้องกลับมาเรียน ในรูปแบบกระบวนการบริหารจัดการ STM JIDA Model ซึ่งเป็นโครงการที่ดีและมีประโยชน์ ช่วยแก้ไขปัญหานักเรียนที่ขาดโอกาสทางการศึกษา หรือประสบปัญหาต่างๆ ที่กลับเข้ามาสู่ระบบการศึกษา ได้เรียนจบระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายทุกคน ตามตารางแสดงข้อมูลนักเรียน ในโครงการศรีผไทให้โอกาส ตั้งแต่ปีการศึกษา 2562 ถึง 2564 และคาดการณ์ว่าในปีการศึกษา 2565 นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จะจบการศึกษาอีกจำนวน 10 คน ส่งผลให้นักเรียนมีความเชื่อมั่น เห็นคุณค่าในตัวเอง ไปศึกษาต่อในระดับที่สูงต่อไป ซึ่งเป็นการต่อยอดให้ได้เลือกเรียนในรายวิชาที่ตนเองชอบ มีงานทำ ประกอบอาชีพตามความถนัด และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ผลความสำเร็จ ด้านนักเรียน นักเรียนที่ตกหล่นและออกกลางคัน ได้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษา และได้รับการศึกษาอย่างมีคุณภาพ นักเรียนกลับเข้าสู่ระบบการศึกษา ได้รับการศึกษาจนจบการศึกษาภาคบังคับ หรือได้ศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น และได้รับการฝึกอบรมเกี่ยวกับอาชีพ และพัฒนาฝีมือเพื่อการมีงานทำ นักเรียนได้รับการพัฒนาศักยภาพอย่างเต็มความสามารถ และเกิดความภาคภูมิใจในตนเอง ด้านชุมชน ชุมชนให้ความไว้วางใจในการนำบุตรหลาน เข้ามาศึกษาต่อที่โรงเรียนศรีประไทยสมัน ด้านสถานศึกษา สถานศึกษาได้รับความเชื่อมั่น และความไว้วางใจจากชุมชน และจากผู้ปกครองของนักเรียนที่นำนักเรียนมาศึกษาต่อภายในโรงเรียน และยังได้รับการชื่นชม ตลอดจนรางวัลต่างๆ จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รางวัลที่ได้รับ 1. รางวัลสถานศึกษาที่มีระบบและกลไกการบริหารจัดการคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษา เพื่อการประกันคุณภาพ ระดับดีเด่น ประเภทสถานศึกษาขนาดเล็ก ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ปีการศึกษา 2561 2. รางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง ประเภทสถานศึกษาขนาดเล็ก การคัดเลือกสถานศึกษาเพื่อรับรางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปีพ.ศ. 2563 3. รางวัลชนะเลิศ ระดับคุณภาพดีเยี่ยม การประกวดคัดเลือกนวัตกรรม หรือวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ประจำปีการศึกษา 2564 ประเภทการบริหารจัดการคุณภาพโรงเรียนขนาดเล็ก จิ๋วแต่แจ๋ว จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ 4. ได้รับรางวัล IQA Award ระดับดีเด่น ประเภทโรงเรียนขนาดเล็ก ประจำปีการศึกษา 2564 จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน 5. โรงเรียนศรีผไทสมัน ได้รับการประกันคุณภาพภายนอก ในปีพ.ศ. 2565 ถึงปีพ.ศ. 2569 จากสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน 6. นางกนิกาเรียงไทยสงฆ์ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง ครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้ บูรณาการทักษะชีวิต ประจำปีการศึกษา 2564 ประเภทมัธยมศึกษาตอนต้น 7. นางสาวพิมพันธ์สุขดี ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน ครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้ บูรณาการทักษะชีวิต ประจำปีการศึกษา 2564 ประเภทมัธยมศึกษาตอนต้น และ 8. นางกนิกาเรียงไทยสงฆ์ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองอันดับที่ 2 ครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้ บูรณาการทักษะชีวิต ประจำปีการศึกษา 2565 ประเภทมัธยมศึกษาตอนต้น